จะบอกถึงสถานการณ์ของโรงงานน้อยพันล้านตอนนี้นะคะน่ากลัวมากนะวันนี้นะคะวันที่ครูพี่ตุ้มถ่ายคลิปอยู่นะคะวันที่ สองพฤษมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเพิ่งจะวันที่สองเพราะมึงแม่มึงตอนนี้แบบโอ้โหสินค้าเป็นที่ต้องการของตลาดโลกหนักมากผลิตเท่าไหร่ก็ผลิตแทบไม่ทันโรงงานน้อยพันล้านแทบจะร้องไห้ทำทุกวันนะคะทำทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะบางทีวันอาทิตย์ก็หมายความว่าในเวลาทำงานไม่หยุดบางทีวันอาทิตย์ก็ต้องทำ โอ ที ด้วยแล้วก็วันธรรมดาก็ทำ โอ ที กันด้วยผลิตทุกวันโรงงานเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ก็ยังผลิตแทบไม่ทันเพราะสินค้าเราขายดีมากๆค่ะสินค้าเราคุณภาพดีมากๆครูพี่ตุ้มจะบอกแบบนี้นะคะมีใครๆหลายๆคนเลยลูกค้าหลายๆคนเลยถามมาว่า อ่าผมอ่ะผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ผมร่วงผมร่วงมานานแล้วมันแบบหัวล้านเข้าใจคำว่าหัวล้านใช่ไหมมันล้านมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอ่ะเพราะว่ามันล้านตั้งแต่ผมอายุสามสิบกว่าตอนนี้ผมปาไปสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบแล้วผมจะใช้แชมพูของ โฟร์ วาย แอล Thailand ได้ผลไหมนะมีชอบมีลูกค้าถามแบบนี้ครูพี่ตุ้มจะบอกแบบนี้ลูก มันมีรีวิวสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจริงเหรอเออถ้ามันไม่จริงมันคงขายไม่ดีขนาดนี้มันมีรีวิวของคุณผู้ชายที่ใช้มาสารพัดยี่ห้อราคาขวดเป็นพันไม่ขึ้นเซรั่มปลูกผมนะคะพอหยุดใช้เซรั่มผมไม่ขึ้นแต่ทำไมมาใช้ โฟร์ วาย แอล Thailand เขาบอกว่าโคตรถูกเลยชุดหนึ่งสามร้อยหกสิบบาทถูกมากผมขอบคุณแชมพูคุณมากหมายถึงเขาขอบคุณแชมพูที่ที่ตัวแทนเอาไปขายให้เขาไม่ได้ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะเพราะเจ้าของแบรนด์ไม่ได้คุยด้วยแต่แคปรูปนะคะแคปที่ลูกค้ารีวิวมาให้ผมขอบคุณแชมพูของคุณมากๆเลยผมรู้สึกว่ามันขึ้นเยอะมากผมใช้หนึ่งเดือนแรกยังไม่ค่อยเห็นผลหมายความว่าเห็นผลแต่เห็นผลน้อยว่ามันเป็นตอๆขึ้นเล็กๆอ่ะอืมแล้วพอเดือนที่สองมันเริ่มรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเคยล้านแบบมันไม่เคยงอกขึ้นมาอีกเลยแม้กระทั่งใช้เซรั่มแบบเซตหนึ่งเป็นพันๆอ่ะพันสองพันอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นแต่แชมพูของของคุณเจ๋งมากมันทำให้ผมผมขึ้นและผมจะใช้ตลอดไปผมรู้สึกเลยว่ามันขึ้นเยอะมากผมถ่ายรูปเก็บไว้ โอ้โห Amazing ว้าวมากๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมแชมพูเนี้ยมันไม่ใช่แค่แชมพูแต่มันเป็นแชมพูเร่งผมงอกสำหรับผู้ชายหัวล้านได้ด้วยอยากรู้ไหมคะทำไมเพราะเขาไม่ได้ใช้สารสกัดค่ะสารสกัดแปลว่าไปผ่านกรรมวิธีสกัดนะคะทางเคมีนะคะสกัดออกมาเป็นสองหยดสามหยดสี่หยดจะใส่เท่าไหร่แต่เราไม่ใช่สารสกัดเราคือสูตรโบราณแท้ๆเป็นสูตรสมุนไพรต้มสดค่ะเราเอามากรูด ดอกอัญชันนะคะส้มปล่อยตะไคร้ขิงมีฤทธิ์ร้อนสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนมีอยู่ในนี้นะคะทำการต้มแล้วเคี่ยวค่ะนาน หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วเอาน้ำที่สมุนไพรที่เราได้ค่ะไปทำแชมพูจนได้แชมพูกับครีมนวดผมเซตนี้สามร้อยหกสิบบาทลูกค้าแบบกราบด้วยหัวใจจริงๆผมไม่คิดเลยว่าชาตินี้ผมจะมีผมงอกออกมาใหม่นี่ขนาดผมใช้ได้สามเดือนมันยังงอกใหม่ขนาดนี้ถ้าผมใช้เป็นปีล่ะ ถ้าฟังครูพี่ตุ้มอยู่คลิปนี้แล้วยังไม่แน่ใจว่ามันขึ้นจริงเหรอครูพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มเป็นเจ้าของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะมันขึ้นจริงเหรอต้องพิสูจน์ค่ะเพราะไม่เคยคิดว่าจะขึ้นมันยังขึ้นแล้วที่มันแบบร่วงเยอะแล้วแบบบางนิดหน่อยอ่ะมันจะไม่ดกดำเต็มหัวเหรอจริงป่ะนี่คือเหตุผลที่ทำไมแชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล Thailand ถึงขายดี มากๆจนผลิตเท่าไหร่ก็ผลิตแทบไม่ทัน อย่าเชื่ออย่าซื้อเพราะตอนนี้ผลิตไม่ทันจริงๆค่ะ คิวยาวไปดาวไถยาวไปปลายเดือนแล้วค่ะ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะผลิตทันเพราะเราขายดีมากๆค่ะ